สวัสดีครับเดี๋ยวพามาฟังเสียง โรบิ้น NB 4300H มือ 2 ญี่ปุ่นนะครับ ตัวนี้เหลือ 3 ตัวนะทำเสร็จไปตัวเดียวอีก 2 ตัวยังไม่ได้ทำนะครับ ตัวนี้เป็นลานดึงเบานะครับ เครื่องยนต์เป็นโมเดล 411 นั่นแหละพี่ แต่ว่าพอเปลี่ยนรหัสเนี่ยมันก็จะเพี้ยนเรื่องของลานสตาร์ทมั่งขนาดถังมั่ง กองมั่งท่อมั่งอะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็จะเปลี่ยน option ไปนิดเดียวนะครับ ประมาณ อันนี้มือเร่งเดิมเขานะ ตัวนี้นะครับมีข้อสังเกตอย่างหนึ่งนะครับ สังเกตดีๆนะแฮนด์มันจะรู้สึกคอดตรงเนี้ย คอมันจะคอด นะครับ เนี่ยตัวนี้ตัวที่ 2 ก็คอดเห็นไหม เนี่ยตัวนี้ก็คอด มันจะแฟบลงอ่ะ มันไม่ใช่ว่าโดนทับกันมันเป็นอะไรไม่รู้ ครับ เดี๋ยวลองฟังเสียงดูนะครับ หลายท่านนิยมหาเลยกันเหลือเกินนะครับ ซื้อมาก็แพงด้วยนะเนี่ย ประมาณนี้เสียงเขานะ รอบเร่งสูงไปหน่อย รอบเร่งสูงไปนิดนึง ไม่เป็นไรให้ฟังเสียงก่อน เอาอีกทีนึง อีกทีนึง เสียงเหมือนเสียงเหมือน
เสียง แกนมันฝืด
แกนฝืดๆเดี๋ยวค่อยมา service ตรงนี้
หรือว่าต้องอาจจะระบีสักนิดนึง
นะครับ ต้องถอดออกมาทั้งหางอะทำ service หางใหม่หมดเลย
ต้องสวิตช์หางใช่ไหม
ประมาณนี้อ่ะลองดู นะครับ ประมาณนี้นะครับ ให้ฟังเสียงดู เสียงมันก็เร่งเร้าใจดีนะครับ น้ำหนักก็ประมาณ 8 กิโล
แวนแวนเลยนะ วิดวิดเลย
ก็ สายบู๊เนาะสายนิยม ญี่ปุ่นอย่างนี้นะครับ ของเดิมๆแท้ๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลานเบานะครับ ตัวนี้ รุ่นนี้ก็จะหายากกว่า NB เข้ามาน้อย นะครับ NB ก็จะเข้ามาเยอะ ตัวเอ้ยโทษทีมัน NB เหมือนกันนั่นแหละ พูดถึง 411 กัน 411 351 จะเข้ามาเยอะกว่า 4300 ครับ อันนี้ก็ตั้งแต่เล่นมาก็เพิ่ง ได้ไม่กี่ตัวนะครับ แต่ว่า NB 411 ได้เยอะละ 351 ก็ได้เยอะครับ อันนี้ได้ไม่เยอะครับ จากสัดส่วนนะ เราดูจากสัดส่วนที่มันเข้ามาถึงมือเราครับ แต่ที่อื่นอาจจะเยอะกว่านี้ก็ได้ ผมไม่รู้ แต่ว่าที่ผ่านมือทรัพย์ศิริเราเนี่ยก็รุ่นนี้จะน้อยกว่า NB 411 นะครับ ส่วนมากมันออกต่างประเทศหมดครับ มันไปเวียดนามหมด มันไม่ใช่ว่าเขาไม่นิยมนะ นิยมแหละ แต่ว่าราคาคนไทยเราซื้อสู้เวียดนามไม่ได้นะช่วงหนึ่งนะครับ มันจึง เครื่องสวยๆหลุดไป บ้านเขาหมด อันนี้ก็เลย นานๆทีได้มาทำคลิปนะครับ ก็เลยสตาร์ทให้ชม ครับ NB 4300H Robin สวัสดีครับ